ก็ยิ่งหา ยิ่งห่างไกล เริ่มอ่อนล้า ภายในหัวใจ ทำให้ฉัน เรียนรู้ว่าควรทำเช่นไร ฉันเลือกที่จะรอ ใครสักคนหนึ่ง อยู่ตรงนี้ ไม่ต้องการจะไขว่คว้า หาโอกาสให้เหนื่อยหัวใจ อีก ฉันเลือกที่จะรอเพราะฉันเชื่อ ว่ารักแท้ยังมี แต่คนนั้นคือใคร อีกนานแค่ไหน ก็จะรอจนกว่าฟ้าจะส่งลงมา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Soontree Tarot กันอีกนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า แฟนในอนาคตของคุณนะคะ เขาจะ เป็นคนยังไงนะคะ เราจะมีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 กองนะคะ เริ่มด้วยกองแรกนะคะ จะเป็น สีเหลืองนะคะ กองที่2นะคะ จะเป็นสีส้มค่ะ กองที่3 สีชมพูนะคะ และกองที่4 สีฟ้าค่ะ หลับตานะคะ ทำสมาธิแล้วก็นึกถึง ตัวคุณแล้วก็ลองนึกว่า เอ๊ะ แฟนในอนาคตของเราเนี่ย เขาจะเป็นคนยังไงนะคะ ลืมตาขึ้นมาชอบไพ่กองไหนก็เลือกกองนั้นนะคะ แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ หรือว่าเลือก สีเหลืองนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าแฟนในอนาคตของคุณ เขาจะเป็นคนยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดู ใบแรกกันก่อนนะคะ ใบแรกเนี่ยจะเป็น ลักษณะ นิสัย โดยรวมของเขานะคะ ได้ไพ่ Love นะคะ ก็คือเขาเป็นคนที่มีความรักอยู่เต็มหัวใจอะคือพร้อมที่จะมอบความรักให้กับทุกคนทุกสิ่งในโลกนี้นะคะ เขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีอะ เขา มีความรู้สึกว่าความรักมันเหมือนเป็นสิ่ง ขับเคลื่อนในชีวิตเขาเลยอะจะเรียกว่าคลั่งรักไหมก็ได้นะคะ หรือว่ารักเป็นก็ได้นะ แล้วแต่เนาะเพราะว่าเรามาดูโดยรวมนะคะ ก็จะพูดให้ครอบคลุม นิสัยเด่นๆของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูต่อว่า แล้ว ลักษณะ อะไรที่ เราจะบอก ถึงแฟนในอนาคตของคนที่เลือกกองที่1ได้อีกนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะก็จะมี Strength นะคะ มี 4ไม้นะคะ แล้วก็ The Hangman นะคะ ก็ ลักษณะของเขาเนี่ย เขาก็จะ เป็นคน อดทนนะคะ เข้มแข็งมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นคนแบบรักครอบครัว มีฐานะมั่นคงระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เนี่ยมันเป็นคนที่ค่อนข้างอดทนนะ อดทนอันนี้คือ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรอะ เขาก็อดทนได้ แล้วก็เขา จะพยายามมองโลกแบบสองด้านเสมอ คือ เขาเรียกว่าอะไรดี เหมือนแบบ เข้าใจโลกนั่นแหละ แล้วเขาก็ สมมติว่าถ้าช่วงนั้นน่ะ เขาต้องเจอปัญหาหรือเจอสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดี เขาก็จะมองว่า มันก็เป็นธรรมดาของโลกแหละ เราก็ต้องแบบเข้าใจแล้วก็มาหาวิธีแก้ไขมัน ดูแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวสูงเหมือนกันนะคะ คนนี้ ทีนี้เราจะไปดูว่า แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของคุณกับเขาจะเป็นยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์ได้ Clean It Up นะคะ แล้วก็ Higher Power นะคะ ก็คือ คุณจะต้อง เหมือนเคลียร์ตัวเองอะเหมือน นอกจากจะต้องเคลียร์ใจตัวเองแล้วก็สมมุติว่าคุณ ไม่ว่าคุณหรือเขาหรืออาจจะทั้งคู่นะคะแบบว่า อาจจะเคยมีประสบการณ์ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาแบบ ไม่ค่อยโอเคอย่างเงี้ย ก็อย่าไปมองว่าคนนี้จะเหมือนคนเก่าๆของคุณนะคะคืออยากให้เปิดใจเลยอะ แล้วก็แบบ พยายามทำตัวเองให้แบบ ไม่เหมือนกับว่าเปิดรับ ทุกสิ่งอะไม่ต้องไปยึดติดว่าเฮ้ยฉันเคยเจอความรักแบบนี้มาเฮ้ยมันจะเป็นแบบเดิมอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องไปคิดนะคะ คนเราไม่มีใครเหมือนกันนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เหมือนคุณกับเขาอะมีความเชื่อหรือความคิดอะไรที่มันไปในทางเดียวกันอะ เพราะฉะนั้นเรามองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่อนข้างแบบไปด้วยกันได้ดีนะ ขอเพียงแค่คุณแบบว่า อย่าไปยึดติดกับคนเก่าๆอะเคลียร์พลังงานตัวเองให้โล่งให้พร้อมรับเขาอะ แล้วความสัมพันธ์มันก็ จะดีนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของ ไพ่ใบสุดท้ายที่คุณได้นะคะไพ่อยากจะแนะนำก็คือ The Distort Feminine นะคะ เรามองว่า ถ้าแปลตรงตัวมันก็คือ ความเป็นผู้หญิงที่มันบิดเบี้ยวมันเหมือนกับว่าคุณนอยอะหรือคุณคิดมากเกินไป ไพ่อยากจะแนะนำให้คุณเลิกคิดเนี่ยซึ่งเราว่ามันสัมพันธ์กับใบนี้นะคืออย่านอยเกินไปอย่าคิดมากเกินไปแล้วก็ อยากได้อะไรต้องการอะไรก็ อยากให้พูด คล้ายๆว่าปากตรงกับใจอะอย่างเช่นเราคบกันแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคกับสิ่งเนี้ยที่เขาทำอะก็อยากให้เราแบบพูดกับเขาไปตรงๆเลยว่า เรา ไม่ชอบแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือ อย่าเก็บไว้เพราะว่าบางทีเก็บไว้มันก็สะสมเนาะ บางทีคบกันก็ควรจะเป็นตัวของตัวเองนะคะ เราจะได้ดูว่าแบบเราไปกันได้จริงๆไหมจะได้ไม่เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย ก็จบแล้วนะคะสำหรับกองที่1อะไรที่ดีก็เก็บไว้อะไรไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะ ก็ไม่อินไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่ามันเป็นการดูโดยรวมนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะก็รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ หรือเลือก สีส้มนั่นเอง ทีนี้เราจะมาดูกันว่าแฟนในอนาคตของคุณนะคะ มีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เรามาดูที่ใบแรกกันก่อนนะคะ Failure นะคะ เขาเป็นคนที่ เหมือน ผ่านความ ผิดหวังความล้มเหลวในชีวิตมาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วเขาก็เป็นเหมือนเป็นคนเข้าใจโลกอะ คือเขาเข้าใจว่าความผิดพลาดความล้มเหลวที่เขาเจอมา มันเป็นโอกาสที่จะทำให้เขาได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอะ เขาแบบเขาไม่เคยท้อหรือว่าแบบรู้สึกไม่ดีเวลาที่เขาเจอเรื่องแย่ๆหรือเจอ แบบเรื่อง แบบ ผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย คือเขามองว่า คนเราอ่ะก็ผิดพลาดกันได้ขอแค่ยอมรับและเรียนรู้มันนะคะ อันนี้คือลักษณะ นิสัยของเขานะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่า ไพ่จะบอกลักษณะอะไรของเขาอีกนะคะ ก็จะมี ราชินีถือไม้นะคะ 10ไม้นะคะ แล้วก็ ราชาถ้วยนะคะ เขา เป็นคนที่ ทำงานเก่ง ทำงานหนัก ชัดมากเลยอะ แต่ว่าเขาก็ มี passion แล้วก็ มีความอดทนสูงมากอย่างเงี้ย เราก็เป็นคนที่แบบ บ้างานอะบ้างานมากด้วยอะไรเงี้ย เขา แต่เราว่าเขาก็ balance ได้นะเหมือนแบบ ไม่ได้บ้างานซะจนไม่อยากมีความรักอะ เขาก็เป็นคนที่ มีความมั่นคงทางอารมณ์ สูงเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ อาจจะเป็นด้วยความที่เขาเป็นคิงถ้วยอะ คือเขาแบบ ใจดีไม่อะไรกับใคร ใครขอให้ช่วยอะไรก็ช่วยอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็เลยเหมือนกับว่าต้องทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเป็นคนที่มี passion สูง อ่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่จะบ่งบอกถึงตัวเขาได้อีกคร่าวๆนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรา จะดูว่า แล้วลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะคะ ประมาณไหน ไพ่ที่ได้นะคะก็ A Lake Up นะคะ แล้วก็ Milk and Honey นะคะ คือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ จะเป็นอะไรที่แบบ ด้วยความที่เขาแบบเนาะชอบช่วยเหลือคนอะไรอย่างเงี้ย คุณกับเขาก็จะแบบพึ่งพาอาศัยกันช่วยเหลือกันอ่ะ แล้วคุณกับเขาความสัมพันธ์มันจะเป็นอะไรที่แบบ หวาน แบบ ฉ่ำอ่ะ <laughs> โอ้ยอิจฉาจังเลยกองนี้ <laughs> คือมัน เนี่ยค่ะ คือช้างกำลังแบบอาบน้ำนมและฮันนี่เนาะ มันเป็นอะไรที่แบบ มันดื่มด่ำ มันฟินอ่ะ ดูแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอบอุ่นมากมากเลยอะค่ะ แล้วก็ดูมี passion ให้กันด้วยเนาะ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วไพ่อยากแนะนำอะไรคุณนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายที่คุณได้ก็คือ Serendipity นะคะ คือเหมือนกับว่า คุณอาจจะเจอเขาโดยความบังเอิญก็ได้นะ แต่มันเป็นความบังเอิญที่โชคดีอะ คือเหมือนกับว่าต่อไปเนี้ยคือคุณจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆแล้วอะ แล้วคุณก็ ไม่ต้องสงสัยหรอกว่าแบบเฮ้ยทำไมฉันโชคดีจังเลยอะไรเงี้ย มันคือสิ่งที่ คุณ ควรจะได้รับอะ มันถึงเวลาของคุณแล้วอะค่ะ ที่คุณจะได้แบบ เจอสิ่งดีๆสักทีอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้นะว่าแบบ ที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าต่อจากเนี้ย คุณจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับกองนี้เนาะ ก็อะไรที่ดีก็เก็บไว้ อะไรไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่าเป็นการดูโดยรวม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ รบกวนช่วย กดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ หรือว่าเลือกสีชมพูนั่นเอง ทีนี้เราจะมาดูว่า แฟนในอนาคตของคุณนะคะ มีลักษณะเป็นยังไง ทีนี้เรามาดูนิสัยเขาก่อน ได้ gratitude นะคะ เขา เป็นคนที่ รู้จักขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเขา ทุกสิ่งเกิดขึ้นล้วนดีเสมอ เขาเป็นคนอย่างนั้นเลยอ่ะ เขามี mindset ที่แบบว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ จะดีหรือไม่ดีอ่ะ มันดีเสมอ เพราะว่าถ้าไม่ดีมันก็เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ ถ้าดีมันก็เหมือนเป็นกำไรชีวิต คือประมาณนั้นเลยค่ะ นะ อันนี้คือลักษณะนิสัยเขาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อว่า ไพ่จะ บอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีกนะคะ ก็ มี Death นะคะ เด็กถ้วยนะคะ แล้วก็ Temperance นะคะ เขาเป็นคนที่ลึกๆแล้วเขาเป็นคนแบบคือ สุดโต่งอ่ะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนสุดโต่ง แล้วก็ อารมณ์ขึ้นสุดลงสุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เป็นคนที่ โรแมนติกนะคะ แบบแล้วก็แบบเป็นคนที่แบบมีความรักอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร รู้จักปรับตัว รู้จัก balance ทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบ ให้มันพอดีอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ เขาเป็นคนอ่อนไหวด้วย เป็นคนอารมณ์อ่อนไหว แล้วก็ เป็นคนชอบศิลปะนะ เราว่ามัน เกี่ยวกับเรื่องงานอาร์ต งานศิลป์ อาจจะเป็นดนตรีก็ได้ เป็นพวกสุนทรียศาสตร์ทั้งหลายแหล่ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะที่ไพ่จะบอกได้นะคะ ว่าเขาแบบเป็นคนยังไง ทีนี้ เราจะมาดูลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็จะได้ Go the Distance นะคะ แล้วก็ Treasure Island นะคะ ก็ เห็นไหม ด้วยความที่เขาแบบ ขึ้นเป็นคนอารมณ์แบบสุด เป็นคนสุดโต่งอะไรเงี้ย คือก็จะแบบ <laughs> go the distance น่ะ คือแบบพุ่งไปข้างหน้า แบบว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราว่ามันก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบ ดูหวือหวาเหมือนกันนะ แต่ว่าพอมันมีไพ่เนี่ย ขุมสมบัติขึ้นมา คือเรามองว่ามันโอเค มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ฉาบฉวยขนาดนั้น เพราะว่าคุณกับเขาอ่ะ มันเหมือนกับเป็นสมบัติล้ำค่าที่แบบ รอกันและกันอยู่อ่ะ เป็นสิ่งมีค่า แต่ว่าก็อยากจะบอกว่าแอบแซบอะ <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหม ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ ไพ่ใบสุดท้ายอยากจะแนะนำอะไรคุณนะคะ Worthiness นะคะ ก็คือคุ้มค่านั่นเอง คุณรอกันมานานจริงๆอ่ะเนี่ย ขั้นแบบเป็นสมบัติอะไร ไพ่สมบัติขึ้นมา โหลิ้นพันกันเลยทีเดียว คือ คุณเหมือนรอมานานอะรอตอนนี้ก็ไม่นานแล้วนะคะ ถ้าคุณได้เจอเขาเนาะ คุณอาจจะใช้เวลาแบบ รอกันมานานมาก เขาก็คงรอคุณ คุณก็รอเขาอะเนาะ ต่างคนต่างรออะไรเงี้ย สุดท้ายคุณก็ได้เจอกันนะคะ แล้วแบบจากรูปเนี้ยเรามองว่าแบบ คือคุณและเขาต่างเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองมาก่อนอะ ก่อนที่คุณจะมาเจอกัน คุณก็อาจจะเจอใคร หรือความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณแบบ ไม่ ทำไมฉันดูไม่มีค่าเลยวะ อะไรเงี้ย แต่คุณก็ฮีลตัวเอง คือถ้าคุณเต็มร้อยกันแล้วอะ มันก็เหมือนเป็นกำไรแล้วอะค่ะ เพราะว่าถ้าคุณไม่เต็มก่อนอะ คุณขาดอย่างเงี้ย คุณก็ไม่มีทางเต็มได้อะ มันคุ้มค่าการรอคอยนั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับกองที่3 อะไรที่ดีก็เก็บไว้ อะไรไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นการดูโดยรวมไม่อินไม่ซีเรียสนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่4นะคะ หรือว่า เลือกสีฟ้านั่นเอง ทีนี้เราจะมาดูว่าแฟนในอนาคตของคุณนะคะ มีลักษณะเป็นยังไง อันนี้เราดูนิสัยก่อนนะ ได้ acceptance นะคะ คือ เขาเป็นคนที่เหมือนแบบ เริ่มแบบเรียนรู้ที่จะยอมรับอะคือ เหมือนเขาแบบ ปล่อยวางได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ หรือถ้าไม่งั้นก็คือแบบกำลังเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เพราะรู้ว่า ทุกสิ่งบนโลกใบนี้มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา บางอย่างเขาก็ไม่สามารถไปบังคับได้ มันก็เป็นสัจธรรมของชีวิตอะค่ะ ว่าแบบโลกเราก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนาะ บางสิ่งเราก็ไม่อยากให้มันเกิด เราก็ห้ามมันไม่ได้ เพราะว่ามันจะเกิดอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ดูเป็นคนที่แบบ เราดูเข้าใจโลกแล้วอะเนาะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูต่อว่าแล้วไพ่จะบอก อะไรเกี่ยวกับเขาได้อีกนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะก็จะมี Judgment นะคะ 1 ดาบค่ะ แล้วก็ 4 เหรียญนะคะ เขา เนี่ยมัน สัมพันธ์กันนะ เหมือนเขาเริ่มตื่นรู้แล้วอะ เขาเริ่มแบบ เรียนรู้ในชีวิตแล้วว่า อะไรคือสิ่งที่เขาควรโฟกัส เขารู้จักตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เป็นคนชัดเจนมาก เขาเป็นคนแบบพูดตรงนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบจะทำอะไรก็แบบต้องทำให้สำเร็จอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ พร้อมไฟอะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ ฐานะทางการเงินก็ดีระดับหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ใช้เงินเป็น แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนวางแผนทางการเงินไว้ว่า ฉันจะต้องเอาเงินฝากกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนใช้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย เขาจะเป็นคนแบบนั้นเลย ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู ว่า รูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นประมาณไหนนะคะ ไพ่ที่ได้ก็คือ community นะคะ message in the bottle นะคะ โอ้โห คุณเป็นคนไม่ค่อยชอบ บอกความรู้สึกหรือเปล่า อันเนี้ยเขาอาจจะออกมาบอกคุณนะ เพราะว่าดูแล้วแบบแฟนในอนาคตคุณอ่ะ เขาเป็นคนแบบ พูดตรง เขากล้าพูด เขาคิดอะไรเขาก็พูดอย่างนั้นน่ะ เขาไม่ได้ปิดบัง ก็คือรูปแบบความสัมพันธ์ของคุณน่ะ อยากให้คุณแบบสื่อสารพูดกันเปิดใจกันเยอะๆนะคะ แล้วความสัมพันธ์มันจะดี เพราะถ้าคุณไม่พูด อะไรที่คุณแบบอยากได้หรืออย่างเช่นแบบ คนเราเวลาคบกันนะมันก็ต้องเรียนรู้กันใช่ไหมคะ มันก็จะมีสิ่งที่เราชอบและไม่ชอบในตัวอีกคนหนึ่งเสมออะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่ามีอะไรที่เราแบบไม่ชอบเราก็ควรที่จะคุยกับเขาตรงๆ หรือถ้าไม่คุยคุณก็แสดงออกให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราไม่ชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร เข้าใจกันตั้งแต่เนิ่นๆอะ เพราะว่าถ้าเรายอมไปตอนแรกๆแล้วถ้าเราแบบไม่ได้มีการคุยการพูดเนี่ย มันจะเหมือนแบบไประเบิดทีหลังได้แล้วความสัมพันธ์ก็อาจจะจบได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คืออยากให้เน้นมากเลยนะคะ อยากให้แบบคุยกันเยอะๆ พูดกันตรงๆ ก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูไพ่ใบสุดท้ายบ้างค่ะ ว่าจะแนะนำอะไรนะคะ ได้ Abundance เลยนะคะ เป็น ความสมบูรณ์ในทุกๆสิ่งในชีวิตนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้ดี คุณก็ต้องทำมันให้ดี ไม่ใช่ว่า อยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย คุณอยากพูดอยากบอกอยากทำอะไรให้กับแฟนคุณอย่างเงี้ย คุณก็ควรทำนะคะ แล้วแบบผลตอบแทนสิ่งที่ได้มันก็จะเป็นอะไรที่แบบ abundant อะคือแบบเฮ้ยอุดมสมบูรณ์แบบ ฟินทั้งทางแบบทางกายและทางใจอะนะ เรามองว่าอย่างนั้นเลย ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับกองที่4 อะไรดีที่ก็เก็บไว้นะคะ อะไรไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่าเป็นการดูโดยรวม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้ รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ